ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lamps Revenge นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ วันนี้ผมขอเลือกเป็นโหมด free spin ครับผมแล้วในราคาที่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ ความพิเศษของเกมนี้เนี่ยมันคือการเข้า free spin ที่ง่ายมากนะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มรอบ free spin ที่แบบเฮ้ยง่ายเกินไป จริงปุ๊นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ นี่มาถึงก็ได้ฟรีหก spin แล้วครับผม ทุกท่านจะเห็นอ่ามัมมี่นะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์ไว้นี่ฮะ เมื่อคนตกลงมามัมมี่ก็จะไปกินคน แล้วก็จะได้ free spin ขึ้นมาอันนึงนะฮะแล้วก็ตัวคูณเพิ่มขึ้นด้วย เป็นไง ง่ายไหมอุ้ยง่ายอะไรขนาดนี้ครับผม ใครที่อยากจะเล่นเกมดีๆแบบนี้นะครับ ให้ add ไปที่ แอท เอ็ม จี เอ็ม เก้าเก้า วาย โอ ยู มีแอดนำหน้าด้วยจ้าอย่าลืมเดี๋ยวไม่เจอนะ อ้าวได้ข่าวลือมาครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยาก เฮ้ย นี่เองจะมาพูดแบบนี้กับข้าไม่ได้นะข้าหมูหยองนะเว้ยแต่ข้าจะเล่นให้ดูว่าเกมเนี่ยมันเล่นง่าย ไม่เหมือนกับข่าวลือที่พวกเองได้ยินมา นี่เป็นไงสองร้อยสี่สิบไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ <laughs> เป็นไงฮะ คนลงมาอีกแล้ว นี่ได้มาอีกคนนึง เป็นไง ใครไปพูด ใครพูด ด่าไปเสียงในคอมอีกทีหนึ่งสิ นี่เป็นไง big win <laughs> หกร้อยสี่สิบเป็นไง โดเป็นไงสอง add ไปเลยนะ แอท เอ็ม จี เอ็ม เก้าเก้า วาย โอ ยู มีแอดนำหน้าเลยนะ อย่าลืม นี่เป็นไงมาสามเลยจังหวะเนี่ยโปรดดูสังเกตทำไมมันนึกมันนักมันนึกมันกัก ของดีไม่ต้องพูดมากดูด้วยตาก็รู้กับผมเป็นไงคูณสามคูณสี่แล้วก็ได้บอมมี่มาอีกตัวหนึ่งเป็นไงได้วายมาอีกตัวหนึ่งด้วยเนี่ยโหลงมาอีกแล้วเห็นไหมผมบอกคุณแล้วของมันดี ไม่ต้องพูดมากดูเอากับตาครับผมพูดมากแล้วมันเจ็บคอ <laughs> ผมได้ free spin มาเป็นสิบสองครั้งนะโอ้โห big win ตอนนี้ครับเป็นไงสี่ร้อยแปดสิบโอ้โห แจ่มมากครับผมเกมนี้แจ่มมากๆขึ้นไปสิบสี่แล้ว จังหวะนี้ฮะอะไรมันจะแจกง่ายขนาดนี้ครับ โอ้โหอีกหกครั้งครับผมหมุนกันไป หมุนกันให้มืออีกเลยนี่ได้อีก เป็นไง เล่นแบบเนี้ยเล่นยันเช้ายาวยันสาย ยันตาสว่าง big win อีกโอ้โห อะไรวะเนี่ยคุณคุณให้ผมอีกแล้ว คุณบ้าไปแล้วเลยครับแปดร้อยสี่สิบ add ไปเลยครับทุกคน แอท เอ็ม จี เอ็ม เก้าเก้า วาย โอ ยู มีแอดนำหน้าครับผมเกมดีๆแบบนี้เนี่ยมันมีอีกเพียบเลยนะฮะ วู้ เฮ้ย นี่ผมยังเหลือ free spin อยู่เนี่ยเฮ้ยแล้วคูณสามสิบคูณสามสิบนี่คืออะไรยังไงทำไมไหนดูซิเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โห big win big win มาครับจังหวะนี้ครับทุกท่านไปดูเท่าไหร่ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบครับทุกท่านว้าว แจกหนักแจกจริงฮะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งจะให้ไปนะนี่เอาอีกแล้วเหรอคูณสามสิบโอ้โหแล้วค่อยๆไหลขึ้นมาแบบนี้มันมันตื่นเต้นฮะใจมันจะวายครับขึ้นมาทีเดียวเลยไม่ได้นะอืมหกร้อยสามสิบครับเป็นไงฮะได้ไหมหกร้อยสามสิบโอ้โหใจเกือบวายอืมแจกหนักขนาดนี้ผมใครเล่นอยู่ที่เป็นลมเอาอีกแล้วครับคนเป็นลมนี่ต้องเอายาหม่องมาทานะฮะทายี่สิบกล่องก็ยังไม่หายครับจังหวะนี้ฮะเฮ้ยเป็นลมเอายาเอายาหม่องมาทาทำไมวะเฮ้ย โอ้โหแล้ว big win อีกสอง พันแปดร้อยแปดสิบ นี่กูพูดไม่ถูกแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะโอ้โหมันแจกเยอะจริงๆครับจนผมแบบสติสตังค์ไม่อยู่กับตัวแล้วผมมือไม้สั่นไปหมดเลยครับนี่กะเข้ามาจะเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามันเล่นง่ายครับผมมันแจกจริงแล้วมันแจกอีกแล้วครับผมโอ้โหมันแจกหนักขนาดนี้ครับผมรับไม่หวาดไม่ไหวจริงๆนะนี่ยังไม่จบซีซั่น Big Win เลยนะครับเนี่ยโอ้โหมันเอาอีกแล้วครับ Big Win มาอีกแล้วโอ้โหไป mega win แล้วครับผมขยับขึ้นไปอีกหนึ่ง step ครับมันยังไหลต่อครับทุกท่านดูมันไหลต่อขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โห epic win ครับผมโอ้โห สุดยอดครับผมจังหวะนี้ครับหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เยอะมากๆฮะโอ้โหไม่ได้มาเล่นๆนะฮะเกมนี้ไม่ได้มาเล่นๆเลยนะครับมาเงียบๆแต่ฟาดเรียบเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่สามสิบคูณสามสิบอีกแล้วยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้ฮะไหลขึ้นไปไหลขึ้นไป สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้โห โอ้โห สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ไปดูคะแนนรวมกันดีกว่าครับโอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับทุกท่านโอ้โห